สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะใส่เสื้อสีชมพูพบกันอีกวันนี้นะคะเสนอให้พ่อแม่พี่น้องตลอดนะคะ วันนี้เราก็จะมาให้ท่านพิเศษคือผ้าคลุมไหล่ผืนนี้นะคะ เป็นผ้าของดอนกอยอย่างดีเลยนะคะ จริงๆแล้วผ้าผืนนี้ขายผืนละ800นะคะ แต่วรดาก็คือมันเหลือผืนเดียวเนาะวรดาจัดโปรให้ท่าน400 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดรับไปเลยนะคะทุนก็ไม่ได้นะคะผ้าผืนนี้ทุนไม่ได้บอกเลยนะคะ ผ้าสวยอย่างดีนะคะ แต่วรดาอยากให้กำไรท่านนะคะพ่อแม่พี่น้องคะหากท่านเข้ามาดูสินค้าของวรดาผ้าคามแล้วนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนให้ท่านทักทายกันเข้ามา สินค้าของวรดามีแท้แน่นอนค่ะ สินค้าวรดามีพร้อมขาย แต่บางครั้งวรดาก็ขายหน้าร้านนะคะ ท่านอาจจะไม่ทันเนาะบางคนก็คิดว่าสินค้าลงไปแล้วไม่มีใครซื้อมีค่ะ ถ้าท่านไม่ซื้อคนอื่นก็ซื้อค่ะ เพราะว่าสินค้าของเราก็ขายได้อยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าท่านเข้ามาทันท่านก็จะได้สินค้าดังที่ท่านต้องการ ถ้าท่านเข้ามาไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะมีคนอื่นรับไปแล้ว สินค้าของวรดาทุกชิ้นทุกอย่างขายตรงหน้าปกนะคะ แล้วก็ขายตามราคาที่วรดาพูดออกไปเลย ไม่มีคนนั้นสูงคนนี้ต่ำเท่ากันหมดนะคะ เพราะราคาเราไล่มาแล้วนะคะ ไม่ได้กำไรเท่าไหร่หรอกค่ะ แต่เราอยากจัดโปรให้ท่านเนาะสินค้าของเราทุกอย่างใหม่ค่ะ สินค้าร้านวรดาใหม่แท้แน่นอน ไม่มีสินค้าตกค้าง ไม่มีสินค้าตกเกรดไม่มีสินค้าตกค้างสต็อก เพราะวรดาไม่ได้ซื้อสินค้าเยอะซื้อพอมาซื้อมาขายไปนะคะ เราจะได้สินค้าใหม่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  ระหว่างแม่กี่ทอของวรดาเก็บวันนี้มาขายพรุ่งนี้แน่นอนนะคะ สินค้าไม่มีตกค้างสต็อกเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องขาวันนี้รู้สึกอากาศไม่ราบรื่นเท่าไหร่เนาะเพราะว่าอากาศที่แบบฝนรินปล่อยๆ ตอนนี้ก็ยังรินอยู่นะคะ เดี๋ยววรดาจะรีบๆเลยนะคะ รีบๆรีบๆเลยนะคะ เพื่อให้ท่านได้สินค้าดีๆงามๆนะคะ ยกให้ท่านวันนี้ คลิปนี้วรดาจะเอาเป็น กระโปรงไม่อัดกาวมาค่ะเขาเคยยกไปแล้วล่ะค่ะ แต่มันยังแบบว่ามีอยู่แล้วก็มายกให้ท่านอีกนะคะ สินค้าของเราสามารถเอากลับมายกไลน์ใหม่ได้เพราะสินค้ายังสวย กระโปรงตัวนี้จริงๆขาย 1,100 บาทนะคะ แต่เรามาขายจัดโปรให้ท่านกระโปรงไม่อัดกาวนะคะ หน้านี้หน้าเรียบนะคะ ตัวนี้เป็นสโมกนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่ 25 ถึง 40 เลยนะคะ แต่เราจัดโปรให้ท่านเพียง 900 บาทนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครโดยตรงเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าคามแท้เลย วันนี้เรามาให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันเลยนะคะ ในราคาพิเศษนะคะ คือ 900 บาทเท่านั้น ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ เพียง 900 บาทนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ปกติแล้วตีนจกตัวนี้จะขายไม่ได้นะคะ 900 บาทต้องขาย 1,100 เพราะใส่ตีนจกเพิ่มนี่ก็ตีนจกเม็ดหนึ่งก็ 90 บาทแล้วนะคะ แต่เราก็ยังให้ท่านราคาเดิมนะคะ เพียง 900 บาทนะคะ พิเศษสุดๆนะคะ ขอยกให้ท่านเป็น number 2นะคะ number 2ใส่สบายนะคะ ใส่สบายเป็นผ้าคามแท้ของจังหวัดสกลนครของเราโดยตรงเลยนะคะ แท้แน่นอนนะคะ จัดสรรให้ท่านได้นะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ number 2ผ่านไปนะคะ ก็มาเป็น number 3นะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะในราคาพิเศษนะคะ900 บาทเท่านั้นจากราคา 1,100 บาทนะคะเราให้ท่าน900 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะท่านใดต้องการสินค้าโอเคงามๆก็คัดมาเลยนะคะจัดสรรว่าท่านชอบอันไหนทักทายกันเข้ามานะคะ900 บาทเท่านั้นจ้า900 บาทนะคะ มาอีกตัวนี้นะคะอันนี้เป็นตัวที่4นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะทักทายกันเข้ามาเราจัดโปรให้ท่านเพียง900 บาทนะคะหากท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามาวันนี้มีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนจัดโปรให้เลย900 บาทจากราคา 1,100 บาทนะคะแล้วเพียง900 บาทเท่านั้นวันนี้เรามีจริงเรามีเฮเรามีเท่เรามีสวยนะคะให้ท่านเลยนะคะ900 บาทอันนี้กระโปรงนะคะกระโปรงเราจะมีทั้งหมด4ตัวผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมายกเป็นกางเกงนะคะกางเกงอันนี้ตัดมาใหม่นะคะอันนี้ตัดด้วยผ้าดักแด้มีกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะคะกระเป๋าในนี้ด้วยและตัวนี้วรดาให้ช่างทำพิเศษนะคะมีกระเป๋าด้านหลังอีกนะคะ อันนี้กับเป็นตัวที่ไม่ยาวมากนะคะยาว33นะคะขนาดคน150นะคะใส่ได้พอดีสวยจริงๆผ้าตัวนี้ขาย 1,600 บาทนะคะอัดกาวเรียบร้อยแต่วรดาให้ท่านเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ทักมาเลยเหมือนกันเราจัดโปรให้ท่านด้วยนะคะ 1,000 บาทนะคะ number 5นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number 5จัดโปรให้เลยนะคะพิเศษนะคะพิเศษไปเลยนะคะพิเศษไปเลยนะคะเพียง 1,000 บาทนะจ๊ะ ต่อมาตัวนี้เหมือนกันนะคะตัวนี้ก็อัดกาวเรียบร้อยอย่างดีเหมือนกันแต่ตัวนี้ไม่มีกระเป๋าหลังนะคะกระเป๋าหลังไม่มีเราทำหลายสไตล์แต่จะมีกระเป๋าข้างอย่างเดียวนะคะจากราคา 1,600 แล้วก็จัดโปรให้เลยนะคะ 1,000 บาทเช่นกันพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจเข้ามานะคะอันไหนที่จัดโปรได้วรดาก็จัดโปรให้พิเศษเลยนะคะ 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาท number 6นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบทักเข้ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะวรดาไม่ได้โกหกวรดาไม่ได้พูดปดวรดาขายจากด้วยความจริงใจนะคะในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็มาผืนนี้เหมือนกันนะคะผืนนี้จริงๆขายไม่ได้อยู่แล้วนะคะแต่วรดาก็ขอจัดโปรให้ท่านลายสก๊อตตัวนี้ 1,000 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะจัดโปรนะคะอันไหนที่โปรได้ก็โปรให้นะคะ 1,000 บาทเท่านั้นท่านใดต้องการทักทายกันเข้ามาเลยเด้อทักทายกันเข้ามานะคะ number 7วรดาให้เลยนะคะ 1,000 บาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดต้องการใส่สบายเอวใส่ได้ตั้งแต่28ถึง40นะคะ พิเศษพิเศษไปเลยนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ จริงๆราคาตัวนี้ต้องตัดขายอยู่ 1,600 หรือ 1,800 นะคะ แต่เราก็ขอจัดโปรให้ท่าน 1,100 บาท เป็นผ้าคามแท้ของสกลนครนะคะ เป็นผ้าคามแท้ของสกลนคร เป็นผ้าคามแท้ๆเลยนะคะ ไม่ใช่ผ้ามัดย้อมนะคะอุ้ยหนักค่ะ ตัวนี้เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ <coughs> เนื้อหนาเนื้อแน่นใส่สบาย 1,100 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ number 8พิเศษไปเลยนะคะ number 8นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ จัดโปรให้เลย 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้โอ้ยเนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะ เราก็ยังจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะ 1,100 บาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ ทักมาเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนงามนะคะ จัดโปรให้ท่านนะคะ อันนี้คือ number 9นะคะ สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ number 9ค่ะ number 9สวยจริงๆสวยจริงๆ ผ้าคามแท้ของเรานะคะ จังหวัดสกลนครทอด้วยมือล้วนๆนะคะเรียกว่า handmade นะคะ โอเค มาอีกตัวนี้ number 10นะคะ ตัวสวยเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่ละลายแต่ละผืนแต่ละเชิงงามมากนะคะ ผ้าของเราไม่มีตำหนิผ้าของเราไม่มีตกค้างไม่มีสีเก่านะคะ เราจัดให้ท่านเลยนะคะ number 10นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบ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 ด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ number 10นะคะ ต่อมาในคลิปนี้เป็น number 11นะคะ สวยค่ะ ลายนี้ก็งามลายกุญแจนะคะ สวยงาม สวยงามใส่สบาย ใส่สบายใส่ง่าย ๆนะคะ เราก็ให้ท่าน number 11นะคะ พิเศษไปเลยนะคะ 1,100 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดอยากได้สินค้างามๆ ท่านใดอยากได้สินค้าสวยๆ ผ้าคามแท้สกลนครก็ดูช่องวรดาผ้าคามนะคะ ช่อง YouTube นะคะ หรือท่านดูตามเพจก็ได้ หรือดูจาก Facebook ก็มีนะคะ หรือท่านอยากได้ชัดเจนก็ทักทายจากเบอร์โทรเข้ามา หรือ add ไลน์เข้ามานะคะ 0985142596 นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านต้องการสินค้างามๆท่านต้องการสินค้าไปฝากไปต้อนเป็นของขวัญของชำร่วยแล้วก็มีกล่องด้วยนะคะมีกล่องขายพิเศษให้ท่านนะคะกล่องใส่ผ้าคลุมไหล่ก็มีกล่องใส่ผ้าซิ่นก็มีกล่องใส่ผ้าพันคอก็มีนะคะ มี3เบอร์นะคะ ท่านต้องการเบอร์ไหนทักทายกันเข้ามานะคะ สุดท้ายไม่มีอะไรได้แต่คำมาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกคนทุกท่านที่อุดหนุนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจและพูดคุยกันในหลังช่อง YouTube นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนตรงหน้าปกร้านค้าของวรดาอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ จังหวัดสกลนครพื้นที่ทอผ้าของเราที่อำเภออากาศอำนวยบ้านถ้ำเต่านะคะ แต่ก็มีชื่อหลายหมู่บ้านนะคะ เราไม่สามารถจะเอ่ยนามให้ท่านพบได้รู้ขอเรียนให้ท่านได้ชัดเจนคือบ้านถ้ำเต่า แล้วก็อำเภออากาศอำนวยชัดเจนนะคะ จังหวัดสกลนครนะคะ หรือหากท่านอยากมาเยี่ยมมาซื้อจากร้านวรดาผ้าคามก็เชิญได้นะคะ ที่ตลาดสมเกียรตินะคะ ท่าน Google เข้าไปนะคะ จะมาอยู่ที่ สำนักงานเทศบาลสกลนครนะคะแล้วหรือเยื้องๆกับโรงแรม MJ นะคะ ทุกที่มี Google หมดนะคะ ก็สำคัญร้านเปิดเพียง6โมงนะคะ6โมงถึงเที่ยง แต่จริงๆร้าน ตลาดนี้เปิดตั้งแต่6ทุ่มเป็นตลาดเช้าแต่วรดาไม่ได้มานะคะ มีแม่ค้าขายของสดขายของป่าหรือขายผักนะคะ จะมาแต่6ทุ่มแต่วรดามาเพียง6โมงเช้าหรือบางครั้งก็7 โมงเช้านะคะ ถึงเพราะว่าเรามีภาระหลายอย่างดูแลจุกจุกกิ๊กกิ๊กเกิดจะมาตลาดได้นะคะ โอเคพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกท่านพ่อแม่พี่น้องที่อุดหนุน หรือไม่อุดหนุนเข้ามา อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แชร์แชร์แชร์ออกไปให้วรดาด้วยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ ชัดเจนทุกชิ้นทุกอันนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ